สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของการตั้งค่ามือถือ Android สำหรับยี่ห้อ Samsung นะครับ เกี่ยวกับการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มือถือยี่ห้อ Samsung สามารถเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้โดยไปที่เมนูการตั้งค่า ปกติแล้วนะครับ เมนูของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าคุณเปิดอยู่มันจะอยู่ที่เมนูด้านล่างนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครยังไม่เปิดอยู่ ให้คุณเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ คุณจะเห็นเมนูที่เขียนว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ตรงนี้นะฮะ ให้มองหาที่เขียนว่าหมายเลขรุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขรุ่นของเครื่องของเรานะครับ ให้คุณแตะ 3 ครั้งนะฮะ แตะเร็วๆ 3 ครั้งนะครับ เราจะต้องแตะ 3 ครั้งเร็วๆเนี่ยประมาณ 4 ครั้งนะฮะ ถ้าสมมติว่าแตะ 3 ครั้งเร็วๆแล้วมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ว่าเหลืออีก 2 ขั้นตอนก่อนจะเป็นผู้พัฒนานะฮะ เอาง่ายๆครับ ให้เราแตะไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้นลักษณะว่าเปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนาแล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ เราจะสามารถที่จะเปิดเป็นโหมดผู้พัฒนาได้ หลังจากเราเปิดเป็นโหมดผู้พัฒนาได้ ให้คุณกลับไปที่เมนูการตั้งค่า และให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ คุณจะเห็นทางเลือกผู้พัฒนาขึ้นมานะก็คือโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมานั่นเองนะฮะ ปกติแล้วค่าของมันจะต้องเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ทางเลือกผู้พัฒนาเนี่ยมันถึงจะทำงานนะครับสำหรับใครที่ต้องการปิดหรือเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าคุณสวิตช์ตรงนี้นะครับจากเปิดอยู่ให้กลายเป็นปิดนะฮะ โหมดเนี้ยมันจะหายออกไปทันทีจากเมนูดังกล่าว คุณต้องกลับเข้าไปเปิดใหม่ในเมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็ไปที่เดิมครับ เป็นหมายเลขรุ่นโทรศัพท์นั่นเองครับ ถ้าจะเปิดใหม่ก็ต้องไปที่เดิมนะครับสำหรับโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะมีเมนูการตั้งค่าจะช่วยนะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟีเจอร์เริ่มต้นของมือถือ อาจจะเป็นการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะฮะถ้าสมมติว่ามือถือของคุณเนี่ยใช้งานอยู่เป็นปกติอยู่แล้วแล้วไม่ต้องการที่เปิดฟีเจอร์เพิ่มเติมอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดนี้นะฮะก็แนะนำให้ปิดมันซะนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะใช้โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ คุณสามารถที่จะเปิดได้ อันนี้คือวิธีการเปิดของมือถือ Samsung นะครับ เพราะแต่ละรุ่นมือถือเนี่ยจะเปิดไม่เหมือนกัน ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในมือถือยี่ห้ออื่นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำเจาะจง เฉพาะยี่ห้อ Samsung กันให้เข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะฮะ ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ